สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม พามาอัปเดต แปลงหงเปาสือเนาะที่รอบที่แล้ว มีอาการขาดธาตุอาหารในช่วงที่ฝนหนักๆอ่ะ ขาดแมกนีเซียมกับสังกะสี แล้วใบมันออกแบบว่า สีเขียวไม่สม่ำเสมอ ตอนนี้แก้ไขแล้ว เพิ่ม ที อี เนาะแล้วก็เพิ่ม แมกนีเซียมกับสังกะสีไป ก็ดีขึ้นก็เลยพาพี่ๆมาตามผลกัน โอเค เดี๋ยวเดินดูในแปลงกัน ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วย มากลับกล้องเดินไปพร้อมกันเลย อันนี้เป็น หงเปาสือเนาะทั้งแปลงเลยที่ อ่าที่สถานที่ที่เราจะเปิดอบรมวันที่ ยี่สิบห้า สิงหานี้ด้วย เดี๋ยวพี่ๆจะได้มาดูที่นี่กัน อ่ะ ไล่ดูไปเลยเนาะ จากรอบแรกที่ ช่วงฝนตกหนักๆอ่ะใบมันมีอาการสีไม่สม่ำเสมอ อันนี้อันนี้ของเดิมเนี่ยเห็นไหม ยังมีร่องรอยอยู่ แต่ชุดใหม่เนี่ยที่เราเพิ่ม ที อี กับ ตัว ที อี ชุดใหม่ที่เพิ่มแมกนีเซียมกับสังกะสีมาดีขึ้น เนี่ยดูยอดดูอะไร สมบูรณ์ขึ้น ฝั่งนี้เป็นโซนที่ทำสาวไว้เนาะตัดแต่งสะสมอาหารไว้ เพื่อจะรอทำผลเนาะเดี๋ยวสะสมอาหารอีกสักสองเที่ยวก็จะเริ่มตัดแต่งเอาผลแล้ว <coughs> ก็มาเจออาการขาดแมกนีเซียมกับสังกะสีไป ก็เลยตอนแรกกะว่าจะตัดเลย แต่ก็เจอปัญหานี้ไปก็เลยชะงักไป แล้วก็มีพี่ๆหลายท่านถามว่าจะสังเกตยังไงว่าหงเปาสือมันพร้อมทำผลหรือยังสะสมอาหารพอหรือยัง นี่นะเดี๋ยวนะ ก็ให้ดูจากขนาดลำต้น ขนาดกิ่งแบบเนี้ยโอเคมีความแก่ของของกิ่งเข้าสีน้ำตาลยอดยังไม่หยุดยังใบเขียวเข้มความสมบูรณ์ของใบ อ่าอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตก็คือเส้น เส้นกลางใบอะไรพวกนี้ก็บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของรากระบบราก ถ้ากิ่งแบบนี้นะ ตัดเมื่อไหร่ก็ติดลูกไม่ร่วงแล้ว นี่โอเคหมดแล้วเนี่ยนี่เราช็อตไปยอดก็ได้เลยเนี่ยอันนี้มันเกิดจากอาการขาดเมื่อรอบที่แล้วเนาะแต่เราแก้ไขแล้วชุดใหม่มา ยอดมันก็ปกติ ใบเขียวเข้มมันเงา หนาขึ้นทุกแปลงเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูล็อกอื่นด้วย นี่พอต้นเขาสมบูรณ์มากๆบางทีมันอั้นไม่อยู่เนี่ยเห็นไหมเขาก็ติดดอกติดผลเลย ไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ทำสาวไปนะ ก็ดูโอเคขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยว่าดอกมันออกตามที่คิดหวังไว้ไหม
อืม ฝั่งไหนนะที่ว่า
แต่บางคนก็รอห่อนะ
เออมันก็มีเริ่มทยอยห่อป่าไป
เนี่ย ต้นนี้ก็ได้ ก็มีอยู่
อืม นี่ก็ดีขึ้นตอนแรกก็กลัวว่าไออาการขาดแมกนีเซียมเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นปัญหาหรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วนะ ก็ยังไม่ทิ้งนะ
ใช่
ก็โอเค เราดูการดอกกันเดิม
อืม
ที่นี่ไม่ได้ใช้แคลเซียมโบรอนอะไรเสริมนะ ใช้สูตรน้ำสูตรแห้งสองอย่างเนี่ย
จริงๆจะบอกว่าไม่ใช้ก็เดี๋ยวจะหาว่าโก <laughs> ครบ
เออ มันอยู่ใน มันอยู่ในอยู่ มันอยู่ในสูตรน้ำสูตรแห้งครบอยู่แล้ว เนี่ยดู เนี่ย นี่ก็เริ่มติดเริ่มทยอย จะใหญ่ขึ้น จะได้ห่อ เนี่ยนะ เฮ้ย สุกมันผสมปุ๋ยเข้มป่าวะเนี่ย ใบไหม้วะ
หรอ
เนี่ย หรือฉีดสายก็ไม่รู้
น่าจะฉีดเย็นนะเพราะว่าเขาบอกว่าฉีดแล้วฝนตก
อืม แต่ก็อาการแบบนี้มันถ้ามันไม่ได้เป็นทั้งโซนก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรครับ เดี๋ยวใบเขาก็ฟื้น คือถ้าใบแก่มันก็หลุดร่วงไป เดี๋ยวก็แตกใหม่ เนี่ย โอ้ย ใช้ได้อยู่ หายแล้ว ก่อนหน้านี้คือ ปุ๋ยขาดนั่นแหละ แล้วไปเจอรอบที่ขี้วัวไม่ได้คุณภาพด้วย
ใช่
มันก็เลยพอทำสูตรแห้งแล้วมันมันเลยมีปัญหาหน่อย
ใส่หลายรอบพอๆกัน
แล้วก็ทิ้งช่วงปุ๋ยไป พักหนึ่งตอนหาขี้วัวไม่ได้ เนี่ยนี่ก็ติดหมดแล้ว
ยอดใหม่โอเค
แล้วดูนะ ดูว่า ดูว่าต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงเลยคือ ยอดใหม่ที่เขาทีบออกมา เป็นคืบอย่างเงี้ย แล้วมันก็ยังไม่แก่เลย แสดงว่ารากเขาเดิน รากเขาเดินได้ดีมาก
มันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะอันนี้ถ้าห่อ ปึ๊บเป็นกระดาษต้องเลือกเลือก
นะพอปรับ พอปรับเป็นฉีดตามที่พี่บอกอะ จากตอนแรกยังเหลืองๆ แล้วดูเหมือนจะทิ้งลูกไม่ทิ้งแล้ว
นี่
มีอยู่แล้ว
อืม
ติดหมด
นี่ก่อนอบรมก็ต้องไล่ห่ออีกก็มีงานหนักอีกชุดหนึ่ง
อืม ยังพวกนี้ยัง ไส้แดงต้องต้องห่อใหญ่กว่านี้หน่อย
ก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่า
อืม
เพราะว่าก่อนอบรมอะนะน่าจะได้เป็น
เดี๋ยวเราก็เอาพี่ๆที่มาอบรมมา
ฝึกห่อไง
สาธิตวิธีการห่อนะ คนละร้อยลูกเสร็จเลย
แม็กก็ซื้อมาเยอะอยู่
ไอ้คลิปนี้มัน
<laughs> กูออกเลยเนี่ยกูไปตัดทิ้งแล้ว มาเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีห่อฝรั่งกัน
เดี๋ยวเขาสละสิทธิ์เอ้ยงี้จัดอบรมทุกอาทิตย์ได้
<laughs> ได้
ทำปุ๋ยอะต้องถ่ายแล้ว
เออทำปุ๋ยทุกอาทิตย์เลย
ขนาดนั้นประมาณบ่อยขนาดนั้น
<laughs> ขำๆนะครับ โอ้ยเนี่ย
เยอะมากเลยนะ
วิธีสังเกตแล้วว่าปุ๋ยมัน active ไม่ active ดูยอดใหม่นะ เห็นไหม
ไม่ยอมหยุดเขียว
มันไม่หยุดเขียวอะแล้วมันยาวเป็นคืบแสดงว่ามันสัมพันธ์กับราก
แล้วยอดอะใบมันไม่ควรจะใหญ่ได้ขนาดนี้
อืม ใบมันแบบ ใบเท่าฝ่ามือนะ
อันนี้คือที่ทำทำแก้ชุดหลังเนี่ยแล้วดูอันนี้ชุดเก่าเล็ก
อ่า เออชุดชุดเก่าเล็ก อืม
เล็กกว่าใบใหม่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใบเก่าอ่ะ
แล้วขอบมันก็ไม่ไม่ไหม้แล้ว
อ่า
ดีขึ้น
อันนี้ของเก่าใบเล็กแล้วก็เป็น
อืมนี่อ่านี่อันนี้ของเก่า
ม้าลายเลย
ที่ขาดแมกนีเซียมกับสังกะสีแล้วก็เนี่ยดูของใหม่ นี่ยอดนะ ผมก็สือบ้าอะไรยอดออกมาปุ๊บใหญ่กว่านิ้วโป้งเนี่ย คืออวบเนี่ยโหนี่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 
ใกล้แล้วเริ่มใบอ้อยเริ่มเปื่อยเริ่มอะไรมันก็
เออมันเริ่มเข้าที่ไง
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกหลักหนึ่ง
เนี่ย
ใบมันย่อยแล้วจะมีประสิทธิภาพ
พอมันจะสมบูรณ์เต็มที่เพราะว่าเนี่ยแหละอินทรีย์วัตถุมันย่อยแล้วมันมีชั้นไว้ซับอาหารที่เราเติมลงไป
แล้วลูกมันมีมีอะไรนะที่บอก มันมันมันอะ
อ่าใช่มีแว็ก มันมีแว็ก เนี่ยลูกมันเงา
เพราะว่ามันมีเครื่องมือปกป้องตัวเองได้แข็งแรง
โอเคแล้ว หายกังวลไม่ต้องกังวลแล้วเนี่ยโอ้แถวนี้ห่อไปเถอะเนี่ย
สามเดือนนี้ ประมาณสามเดือน
แต่เรามีพื้นฐานอยู่ก็กลับง่าย
เนี่ย คือถ้าพี่ๆที่จะทำ พี อาร์ เอ็ม นะ มันมันดีอยู่อย่างหนึ่ง พี อาร์ เอ็ม นะถ้าไปเจอกับปุ๋ยเคมีมันจะเห็นผลไวกว่ากว่ากว่าปุ๋ยเคมีด้วยซ้ำ
อ่ะ
คือเหมือนมัน active ได้ไว
แล้วนาน
เออแล้วอยู่นาน
แต่ยิ่งใครนะมีพื้นฐานการคุมดินมาก่อนมี จุลินทรีย์มีอินทรีย์วัตถุอยู่นะโหติดปีกเลย
อ่า ได้ครบๆไปนะโอ้โห เนี่ยอย่างต้นเนี้ยแก่แก่นะไม่คิดว่ามันจะต่อแตกได้ใหม่นะ มันยอดออกมาก็โอเคนะ
อืม
คือที่เนี้ยมันมันแก่นเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย เขาคนเก่าเขาทำอะไรไว้ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ไม่พูดถึงแล้วกัน
หลายอย่างกระทบกระทั่งว่าเมื่อก่อนทั้งน้ำท่วมทั้ง
แช่น้ำ
อืม
ใช้ปุ๋ยอะไรไม่ถูกหลายอย่างอยู่
ก็ ต้นแน่น
ต้นแน่นเกินอ่าแย่งพื้นที่
แตกนะ
หาอาหารแล้วก็ไม่เคยบำรุงดินเลยไม่เคย ไม่เคยเติมกำลังให้ดินเลยมีแต่เอาออกกันอย่างเดียว
เฮ้ยแต่ดินเขาเลี่ยมนะ
ฮะ
ดินเขาเลี่ยมเลยนะ
เลี่ยมเนี่ยหญ้าเยอะไม่มีสักต้นเนอะ
เออเลี่ยมเลยนะ
อืม ซึ่งมัน เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ดราม่าใส่มึงขี้เกียจดีสวนมึงถึงได้รกอ้าวอีกแล้ว กูโดนด่าอีกแล้ว
ก็ก็ไม่รู้ว่ากะลกแต่มันงามอ่ะก็
เออ
เออก็โอเค
อันเนี้ยให้ดูแม่งทุกร่องนะไม่ใช่ว่า มาถ่ายเฉพาะร่องสวยๆนะ
สวยทั้งหมดหมดเลย
แล้วมันไล่รุ่นฮะเราตัดแต่งมามันไล่รุ่นมามันก็เลย เนี่ยงานเราก็จะไล่ไล่ไปรอบ
ไม่ต้องมาหน้าห่อหน้ามืดแบบรอบที่แล้วนะ
ๆแต่ฝั่งเนี้ยที่เราจัดการโดยการ ช็อตมันสุดๆเนี่ยงามแบบแล้วมันได้ทรงด้วย
มัน set zero
เออมัน set zero ไปฝั่งเนี้ย แล้วมันได้ทรงดูกิ่งเนี่ย
มันเป็น มันเป็นพุ่มกิ่งใหม่ทั้งหมด
อืมฝั่งโน้นนะมันยังเป็นกิ่งแก่เพราะว่า เราก็ยังเสียดาย เราก็เลยเออเอาไว้ลูกอีกสักรุ่นหนึ่งแล้วเราค่อยช็อต
อีกสองเดือนเนี่ยผมว่ามันมันควบเข้ามาหากันนะ
อ่า
ใช่ไหมพี่น้องประมาณสองเดือนสองเดือน
อืม แต่
จากสามแถวนะเหลือสองแถวก็ยัง
แต่ที่นี้แหละเราจะมีฝรั่งขายตลอดปีแล้วไม่ต้องรอแบบ หมดรุ่น เราก็จะใช้หลักเดิมนั่นแหละคือไล่ทำทีละล็อกทีละล็อกไป
ค่อย ทีละคู่ทีละคู่
อืม
โซน A นี่ถ้าก็ตามขนาดต้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไล่
อ่าทำทีละล็อกหนึ่ง
อืม
สองอาทิตย์ล็อกสองอาทิตย์สองอาทิตย์ล็อกก็ได้หรือเดือนละล็อกก็ยังได้นะ
แบบนี้ไม่ต้องซอสเลยมาใหม่ใหม่ละ
เออเนี่ยแม่งเตรียมแตกเองเนี่ย เนี่ยอันนี้คือกิ่งใหม่เลยกิ่งกิ่งสาวอะ
อืมและอีกอย่างหนึ่งของ บี อาร์ เอ็ม อ่ะ กิ่งยอดอ่อนอ่ะมันจะยาวมากกว่ามันจะเข้าสีน้ำตาลอ่ะ
อืม ต่อกับข้าวน้ำตาล อันเนี้ย
เป็นศอก
ถ้าเนี้ยตัดข้าวน้ำตาลนะ ลูกร่วงให้เตะเลย มันเก็บอาหารจนไม่รู้จะ
อืม
ยังไงต่อแล้วเนี่ย
เอ่อกิ่งมันอ่ะมันอวบ
อืม
สาวผิวสวย
คือกิ่งสาวกับกิ่งแก่เนี่ยมัน บางคนก็ว่า กิ่งมันเหมือนกิ่งใหม่เลยนะ กิ่ง เหมือนมันต้นพึ่งเพาะงอกขึ้นมา มันไม่ได้แห้งแบบไอ้เนี่ย
อืมอืม
มันไม่ได้เหมือนฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นที่มันเป็นกิ่งเก่าแล้วมันแห้งๆ แต่เนี้ยมันกิ่งใหม่เลยอะ
มันยืดเร็วตั้งเนื้อเร็ว
เนี่ย ดูดิ ตัดไปแล้วก็กี่เดือนวะเนี่ย
สี่มั้ง
สี่ห้าเดือน
อืมอืม
ประมาณนี้แหละสี่เดือน
นี่แหละ บำรุงมาได้ชุดใหม่แล้วทีนี้ก็ได้ทรงที่ต้องการแล้ว
โอ้เราตัดตอนร้อนร้อนเลยนะร้อนจัดเลยนะ
ใช่ เมษา
อืม
พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาสี่เดือน อืม
ตัดร้อนจัดเลย
อืม โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ พามาอัปเดตที่เราแก้ไขเรื่องขาดแมกนีเซียมในช่วงหน้าฝนเนาะ แมกนีเซียมกับสังกะสีที่ทำให้ อ่า คลอโรฟิลล์มัน มันถดถอยใบมันเป็น ด่างๆอะไรพวกนี้ ตอนนี้ก็แก้เรียบร้อยแล้วก็ ผลลัพธ์ออกมาก็โอเคเลย ลูกติด เต็มเลย ก็เดี๋ยวไล่ห่อกันต่อไป โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้เลย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ